สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับแฟรนไชส์ใหม่ป้ายแดงของเรานะคะ วันนี้เราอยู่กับน้องหนึ่งนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะพี่อลิสอยากจะถามว่าน้องหนึ่งเนี่ย รู้จักแฟรนไชส์ตู้กาแฟหยอดเหรียญจากที่ไหนคะ
ตู้กาแฟหยอดเหรียญเนี่ยปกติเราก็จะเคยเห็นกันอยู่โดยทั่วไปอยู่แล้วนะคะ ตามท่ารถหรือว่าตามใกล้ๆบ้านของหลายๆท่านนะคะ ลองไปดูตามหน้าปากซอยก็อาจจะเจอนะคะ เพราะว่ามันใช้งานง่ายมากเลยแค่มีเหรียญสิบเหรียญเดียวเราก็สามารถที่จะหยอดแล้วก็ทานกาแฟออกมาได้นะคะ
อือหือ
ที่สนใจเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยเรื่องของราคาเนาะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ของราคาสิบบาทนะคะกาแฟแค่สิบบาทหากินยากมากแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะขายได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่มีคนด้วยนะคะ ไม่มีคนขายไงพี่อลิสนะอ่าเราไม่ต้องนั่งเฝ้านะคะ
ใช่ไม่ต้องนั่งเฝ้านั่งชงนั่งดูแล ค่ะ
ที่สนใจเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่อยากไปขายเองไงเหนื่อยเราให้เครื่องเนี่ยทำงานแทนเราได้เลย นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะสิบบาทก็จริงแต่ถ้าหากว่าเรามีทำเลดีๆอะค่ะเราขายได้เยอะอะค่ะมันก็คืนทุนไว
โหสุดยอดมาก
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องมาลงทุนอะไรเพิ่มเพราะว่าบริษัทเนี่ยมีการที่แบบ maintenance ให้เราฟรีเนาะดูแลเราตลอดอายุการใช้งานอันนี้ค่ะ
อืม
เลยตัดสินใจที่จะลงทุนกาแฟ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ของเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยประเด็นคือมันมัน work มากเลยค่ะพี่อลิส
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเรียกว่าลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีพถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนได้ยินข่าวว่าจะขยายแฟรนไชส์ไปเยอะเลยทีเดียวใช่ไหมคะตอนนี้
ถูกต้องค่ะถูกต้อง แน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยรู้แล้วว่า ตัวเนี้ยมันใช้งานก็ง่ายราคาก็ดีเนาะและแถมมีคนดูแล maintenance ให้เราเนี่ยเพียงแค่เรานะคะมีทำเลที่เราคิดว่าสามารถที่จะทำให้มันงอกเงยออกมาได้อะเราก็สามารถเอาไปตั้งได้เลยและแถมว่าติดตั้งง่ายด้วยนะหนูก็เป็นผู้หญิงใช่ปะคะหนูมากับเพื่อนแค่สองคนอะหนูก็สามารถติดตั้งได้เลยเพราะว่ามันมีจุดใช้ไฟแค่หนึ่งจุดเท่านั้นเอง
อืม
นะคะอันนี้ก็หนึ่งว่ามันเป็นอะไรที่โอเคอะเพราะว่ามันง่ายแล้วก็เหมาะกับคนยุคใหม่เนาะพี่อลิส
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้น้องหนึ่งตั้งตู้อยู่ที่ไหนคะเนี่ยที่
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เซียรังสิตนะคะถ้าหากว่าใครแวะเวียนมาแถวนี้นะคะชั้นสองโซนเดอะฮับเนาะข้างๆร้านของเล่นนะคะแวะมาได้เลยหรือถ้าหากว่าใครเจอตู้แบบเนี้ยใกล้ๆบ้านก็ไปอุดหนุนกันได้แวะๆไปอุดหนุนกันได้อยากรู้ว่ารายได้ดีไม่ดีนะคะลองไปนั่งดูที่ข้างๆตู้เราก็รู้ค่ะว่าขายได้วันหนึ่งเนี่ยห้าสิบหกสิบแก้วหรือว่าร้อยแก้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะตู้ทำงานทำเงินให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เท่ากับว่าเป็นธุรกิจเสือนอนกินถูกต้องไหมคะ
นอกจากจะเป็นเสือนอนกินแล้วอ่ะหนึ่งว่ามันเป็นในเรื่องของต้นไม้เงินต้นไม้ทองด้วย
อือหื
เพราะว่ามันเหมือนเราอะค่ะปลูกต้นไม้แค่ครั้งเดียว
ม
แล้วเขาก็ออกดอกออกผลให้เรา
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าเราเอาไปปลูกในที่ที่มันดินดีน้ำดี เขาก็จะยิ่งงอกเงยแล้วก็ทำเงินให้เรามากขึ้นค่ะ
อืม โอ้โห อันนี้คือความเขาเรียกว่าประทับใจนะคะ ในการที่ซื้อตู้กาแฟของเรา เห็นไหมคะวันนี้คนที่กำลังมองหาธุรกิจที่ลงทุนไม่ต้องเยอะนะคะ แต่ว่ามีรายได้ทุกๆวันแบบนี้ต้องมาติดต่อที่เราได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มองหาเบอร์ติดต่อสินใจติดต่อแฟรนไชส์ด้านบนที่ตู้ได้เลยนะคะ หรือถ้าหากว่าไม่มีเบอร์โทรเนี่ยก็สามารถที่จะ search บริษัท ยี่สิบสี่ Coffee ของเราได้เลย มีใน Facebook ก็มี หรือว่าจะโทรมาใน Google ก็มีค่ะ มีน้องๆดูแลอยู่
โอเค
ตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ได้เลยค่ะ วันนี้เราก็อยากจะบอกให้ทุกคนนะคะ ว่าธุรกิจนี้คะรอคุณอยู่นะคะ ใครที่กำลังมองหาธุรกิจลงทุนหลักหมื่นนะคะ แต่ได้ได้สิทธิ์การเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ต้องที่ ยี่สิบสี่ Coffee เลยนะคะค่ะก็ขอขอบคุณน้องหนึ่งมากเลยนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอให้ยอดขายเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
ได้เลยค่ะ ยังไงแวะมาอุดหนุนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ